คุณเคยโดดร่มบ่อุ้ยไม่เอา
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวกูความสูง <laughs> เราคิดอะไรของเราอยู่วะ ล่าซอมบี้ก็ดีอยู่แล้ว
คุณเด๋อก็ต้องเป็นคนอุ้มมะลิโดดดิ
มะลิเป็นคนอุ้มเด้อ
ไม่ได้
ไม่ได้เป็นคนอุ้ม
มันไม่ได้เฮ้ยมันผิดสูตรปะ
บอก ให้เดอโดดจริงๆเหรอ
ใช่แล้ว
มะลิไม่โดดเหรอ
เอ้า มะลิโดดมันก็ไม่ใช่เด๋ออุ้มมะลิดิ
สนุกเขาแหละเขามีความสุขเขาอะ เห็นไหมเนี่ยมันก็เขียนบอกอยู่เนี่ย danger เนี่ย
เฮ้ยฮัลโหล ดูดิลืมตาเราจะตกทะเลแล้วค่ะคุณเด๋อ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุด
ไม่มีค่ะ
ฮะ มันยังไม่ถึงเลยไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วมันไม่มีไง
อ๋อได้ยินแล้วไอ้หมองสภาแมนบอ ได้ยินแล้วครับพอดีคุยโทรศัพท์อยู่ครับ พาเที่ยวดีเดอไปเดทที่ไม่ใช่ซอมบี้ คุณเคยโดดร่มบออุ้ยไม่เอา
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวกูความสูง
ไม่มี โดดร่มอะไรหรอ
ไม่เอา ไม่เอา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  โอ้โหแค่พูดเหงื่อกูก็แตกแล้ว
เอาฮัลโหล ฮัลโหลหัวไหล่ฮัลโหล
ก็ ก็ไอโดดร่มที่เขาไปโดดบนเขาบนเคียนสูงๆไงคุณเคยไปโดดหรือเปล่า
อืมไม่เคยค่ะ
อยากไปลองหรือเปล่า
จะตายไหมคะ
เออ รับประกันไม่ได้
โอ๊ย
อันนี้ไม่มีอะไรการันตีได้เลยครับ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวตายคู่ ตอนประเทศจะรี
บ่ตายมันบ่ตายคูมันจะตายแค่คนเดียว
ใครตาย
มันสิตายคนอุ้ม
อ๋องั้นถ้าเดอะตายไม่ได้ทิ้ง
ไม่ได้มารีต้องเป็นคนโดด
อ้าว งั้นถ้ามารีตาย
ก็เดอชุบไง
อ๋อนึกว่าเดอะทิ้ง
เดอจะทิ้งได้ยังไงเดอสิทิมได้ยังไง เดอโดดไม่ได้เมื่อกี้ลืมมันไปก็ได้
เอ้าแล้วทำไมโดดไม่ได้อ่ะ
แต่ความสูง
อ๋องั้นไปโดดกันไหม
มารี มารีก็ลืมมันไปก็ได้
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้มันแบบปากมันพร่อยไปเอง
ไปลองโดดดูไม่มีค่ะ มันต้องทำยังไงบ้างคะเว้ย
อุ๊ย
ขอโทษค่ะ
โทษจ้า อยากไปโดดจริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็อยากแกล้งคนค่ะ
ฮะ เอองั้นก็ไปแกล้งมือหลังก็ได้
<laughs> ทำไมอ่ะแกล้งวันนี้ไม่ได้หรอ
ก็ว่า ก็ได้แหละแต่ อยากไปปะล่ะอยากไปปะล่ะ
ไปก็ได้ค่ะ
อ่า
อาอาอาแปลว่าไปเหรอ
แล้วมะลิเคยโดดไหม
ไม่เคย
สบายละ
ทำไมอ่ะมันต้องทำยังไงบ้าง
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคิดแป๊บถ้าเดี๋ยวจำว่าผิดนะ เดี๋ยวมันต้องไปเปลี่ยนรถเพราะว่ามันต้องเอารถไปทิ้งคันหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าเด๋อจำไม่ผิดกระโดดกดกระโดดแล้วก็คลิกซ้ายทีเดียวทีเดียวนะมะลิเที่ยวเดียวเลย กดกดซาซากดเที่ยวเดียวถาลมบอกกลางคอยกดอีกเทื่อนึงแต่มันต้องแบบว่า ต้องกดแค่ที่เดียวถ้ากดเทื่อที่สองมันจะเป็นการตัดล่ม
เหรอ
ใช่ แล้วพอมันลอยพอล่ม
เราพกเราพก ที่ชุบเราพกที่ชุบไปคนละอันดีไหมคะ
ได้เดี๋ยวมีเดี๋ยวเอาให้ แต่เสื้อเดือมันจะตายมันจะตายคนอุ้มคนที่โดนอุ้มบ่ตาย
เหรอคะ
ใช่
เราไปหาเรื่องตายกันอยู่เหรอ
เอาก็มารีบอกมารีอยากลองไงอยากลองหรือเปล่าล่ะมารีอยากลองมาล่ะ
ไม่ได้อยากลองแค่อยากแกล้ง
เออ นี่ก็ไปให้แกล้งไง
<laughs>
แต่ตอนนี้เหงือกกูแตกแล้วนะ
โอเค
แล้วกูจะขับรถขึ้นเขายังไงวะ
แต่ถ้าเหลือตายมารีทิ้งนะ
ได้ว่าเป็นหยังเดี๋ยวกดเคสเอา
<laughs>
เราต้องเปลี่ยนรถต้องเอารถไปทิ้งคันหนึ่ง
ทำไมถึงไม่ต่อปากต่อคำเลยอ่ะ
ว่าเป็นหยัง
ทำไมยอมง่ายจัง
ไม่ยอมคนนี้คนเดียวล่ะ มันต้องเอารถที่มันรถเอาไปทิ้งได้ใช่ไหม รถที่ทิ้งได้แล้วมีแรงขึ้นเขาเหรอ
แป๊บนึงมึงจะไปป่ะ ไปดิ เออเดี๋ยวเซ็ตของแป๊บนึง
ไปยังไปกี่โมงไปวันนี้ไปพรุ่งนี้
แท็กไปมา มันอยู่เขาไหนนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหามุมแป๊บ มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวจำไม่ได้อ่ะ มันอยู่เลขไหนอ่ะ เราจำได้ว่าแถวนี้แหละ ก็เดี๋ยวไปคาบยูเลเบลไปคาบยูเลเบล เบิ่งส่งว่าหนารอดว่ะ ว่าหนาหาเรื่องใส่โต เดี๋ยวจะไม่กดเอ็นแล้วกันถ้าเดี๋ยวกรีด <laughs> เราคิดอะไรของเราอยู่วะ ล่าซอมบี้ก็ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวไปคาบลมแป๊บ
อ๋อร่มต้องคราฟด้วยเหรอ
แมน
ยากยากไหมคะใช้อะไรบ้าง
บ่อยากบ่อยากบ่อยากใส่เงินอย่างเดียว5,000
อ๋อใช้เงินแก้ปัญหา
ไม่ใช่ก็ซื้อไง
อ๋อ
กูอ่านแชทเมื่อกี้แหละชิบหาย เมื่อกี้กูอ่านแชทว่าอะไรสักอย่างอ่ะแล้วกูก็เออก็พลั้งปากไง <laughs> นั่งเงียบๆก็ดีอยู่เละ อ่ะไปมาดิไปครับ
เอ้า
เดี๋ยวจำ มะลิไปครับมะลิเป็นคนโดดไงแต่เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันกิฟให้กันได้หรือเปล่าเอาเงินไป เดี๋ยวอย่างคาบมาเลยเดี๋ยวมันกิฟให้บ่ได้ไง จำไม่ได้มันคาบได้มันกิฟได้หรือเปล่าอ่ะลมอ่ะ คุณ เอา <laughs> มะลิ
อะไร
เฮ็ดหยังไป
ก็รอให้อุ้มไง
อะ
แล้ววิ่งไม่รอ
ขอโทษครับ กูก็ว่าเขาอะอีหยังวะอ๋อ
เชี่ย
ไอฟิว
เออไม่ใช้เงิน
ยาไอฟิวยาเข่าเต็มท้องเลย
อุ้ย
คุณลงมาคาบก่อนคุณลงมาคาบก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อซ้อแล้วเหรอ
ไม่ได้เป็นซอ
เป็นไรอ่ะ มารีตอบเลยว่าเป็นไร
เป็นเพื่อน
อ่ะวันนี้เป็นเพื่อนวันก่อนเป็นหวานใจ
เป็นเพื่อนสวัสดีค่ะคุณกิน
สวัสดีค่ะ
เนี่ยมารีคาบเลยเนี่ยในตู้เห็นบ่มันมีอยู่ อันที่สามอ่ะอันที่สามอันที่สาม
ตกลงมันเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียเงินนี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ตังค์ไม่ใช่ตังค์
มารีตอนคาบมันล็อกขานะรู้ใช่ไหม
ยังไงเหรอคะ
ใช่ใช่มันล็อกขา
ไอฟิวยา
ล็อกขายังไงอ่ะ
มันขยับตัวว่าได้ไง
แล้วทำไมทีนี้
ก็มันสิเฮ็ดอีหยังกับคนบ่ขยับตัวก็ได้
เราจะทำอะไรก็ได้
อ๋อ
เด๋อ
ปะอีหยัง
หน้ากากแก๊สมันกี่นาทีอะ
15
ชอบถูกจับ
แล้วมันใช้อะไร เพิ่มอีกปะ
บ่ใส่บ่ใส่แล้วบ่ใส่แล้ว
โอเคครับ
มันคืออะไรอ่ะ
ขำไง
อ๋อชอบถูกจับล็อกขาสินะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
กูเลี้ยวเลยอ่ะ
ไปมึงไปได้แล้วลูก
โอเคโอเค
ไปนะคะคุณกิน
เจอกันค่ะ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
วันนี้เราเบิร์นไหม
ไม่ต้อง
<chuckles> มะลิมีอยู่แล้วค่ะอันนี้ เอามาอยู่แล้วนะ
บ่เป็นหยัง อ๋อบ่เป็นหยังเอาไปเลย
เฮ้ย แป๊บนึง เฮ้ย
หืม
เออไม่เป็นไรเอาไปด้วยก็ได้
อีหยังมีอีหยัง
มีหนังสือพิมพ์อยู่ในตัว
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราก็หนังสือพิมพ์นี่คือไอ้มือยังหรือยังบ่มือ
เหมือแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเฮากระโดดไปหม่องขายหนังสือพิมพ์ก็ได้มันอาจจะถึงนะ ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดอะ <laughs> มันน่าจะถึงถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
<chuckles> ถึงอะไรถึงพื้นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเสียใจมาดีอยู่แล้ว
ก็ถึงพื้นอยู่แล้วไหมก็ถึงอยู่แหละแต่มันจะถึงสภาพไหนแค่นั้นเอง
อืม
ถึงแบบมีชีวิตหรือแบบไม่มีชีวิต
มีมันต้องมี
<chuckles>
เด้อก็จำบ่ได้ว่าจุดโดดมันอยู่ตรงไหนอะ แต่มันอยู่แถวนี้แหละไอ้เขาข้างหน้านี่แหละ
เคยโดดไหมคะ
เคยครับตาย
<chuckles> โอ๊ย เรากดเรียกหมอรอได้ไหมคะ
บ่ได้ ก็รอบ่ได้ เดี๋ยวเสียใจมาลิรอดอยู่แล้ว
<giggles> ทำยังไงนะอีกที <laughs>
<laughs> ก็แค่กดกระโดดอะกระโดดแล้วก็ เอา
<chuckles>
เราจิมาติดจิมาหอดนั่นแหละ ก็แค่กดกระโดดกระโดดแล้วก็คลิกซ้ายทีเดียวนะย้ำว่าทีเดียวแต่ถ้าแบบอีกสักพักลมบ่กลางก็ค่อยกดอีกเทื่อนึง
<chuckles> เออค่ะ <chuckles>
แต่มันกลางอยู่
อ่า โอเค
<laughs> กูว่ามันแมนวะเนี่ย โอ้ เหงื่อเต็มมือเลยไอ้สัส
ทำไมถึงให้มะลิโดดอ่ะ
เพราะคนโดดมันต้องเปิดตา
ฮะ
เพราะคนโดดมันต้องเปิดตาไง
เปิดตาคืออะไร
เขาบอกว่าเดือกลัวความสูงมึงไม่จะเปิดตากระโดดได้ยังไงล่ะ
เอ้า คุณเด๋อก็ต้องเป็นคนอุ้มมะลิโดดดิ
มาลีเป็นคนอุ้มเด้อ
ไม่ได้
ไม่ได้เป็นคนอุ้ม
มันไม่ได้เฮ้ยมันผิดสูตรปะ
บ๊อบพีดมันชีวิตเอา
ผู้ ไม่ ผู้หญิงที่ไหนเขาอุ้มผู้ชายโดดคะ
เอาไงก็จักแล้วเอาก็คุยกันมาจังสิ
ไม่ได้ มันไม่ <chuckles> มันไม่ได้คุยมาแบบนี้นี่เราคุยกันว่า
เอา คุยกันมาแบบนี้ข้าสั้นเด้อสิให้มาลีขาบเฮ็ดหยัง
ไม่ใช่เราคุยกันว่ามาโดดด้วยกันเอ้ามาริก็เลยงงว่าทำไมมาริถึงต้องคราฟมาริก็นึกว่าคุณเด๋อคราฟแล้ว
ก็ใช่ไง มาลีก็เดินถึงให้มาลีเป็นคนขาบล่มไง
ไม่ใช่ ก็มาริคิดว่าเราต้องคราฟด้วยกันทั้งคู่หรือเปล่ามาริก็เลยคราฟไม่งั้นมาริก็ต้องให้คุณเด๋อคราฟแล้วดิมาริคิดว่าคุณเด๋อต้องเป็นคนอุ้มมาริดิมันสูตรไหนครับเนี่ยให้มาริเป็นคนอุ้มคุณเด๋อบ้าไปแล้วไม่มีหรอก
นี่แหละสูตรนี่แหละ
ไม่มีนี่ไงมันกดมอบได้เอาไปค่ะเปิดกระเป๋าด้วยค่ะ
เอาเดินโดดไม่ได้จริงๆมะลิ
จะเปิดไม่เปิด
โอ้โหมันตายเลยนะมะลิ มันตายจริงๆนะมะลิ
มะลิจะไม่พูดซ้ำ
ไอ้ใครให้กูพูดวะเนี่ยกูอ่านของใครมาวะเนี่ย โอ้โหตายแน่นอนให้กูโดดอ่ะ ฮ่า
แล้วไปตรงไหนคะ
ฮ่า เศร้า
ฮัลโหลอะไร ที่แถวนี้เยอะ
ทำใจแป๊บหนึ่ง โอ้โห แล้วให้กูโดดเนี่ยนะ กูยังคิดภาพกูรอดไม่ออกเลย โอ้ ตายเหงื่อเต็มมือแล้ว นี่คุณมาโดดมองนี้โดดมองนี้มันต้องมาโดดตรงนี้มาโดดตรงนี้
มาดูวิวไง ไหนโดดตรงไหน
ยังไงตรงแท่นไม้ข้างล่าง ให้เดือโดดจริงๆเหรอ
ใช่แล้ว
มารีไม่โดดเหรอ
เอ้า มะลิโดดมันก็ไม่ใช่เด๋ออุ้มมะลิดิ
ก็มารีอุ้มเด้อบ่ได้เหรอ
ไม่ได้
มาร
สูตรีไหนไม่ใช่
มัน กูขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
แล้ว เดินมา
โอ้โห
พี่ฟิวอยู่ไหนพี่
ฮัลโหลเธอที่รัก
กำลังไปลาดกระบังว่าไง
ใส่เกาะมันก็ตายคือเก่ามันตกสูงขนาดนี้อ่ะมันไม่ต้องใส่ดอกเกาะใส่มันก็ตาย
เธอเป็นไรอ่ะขาเป็นตะคริวเหรอ
โอ้ เอ้อ โอ้โห มันไม่ต้องกดใส่แล้วนะถ้าเดี๋ยวจำว่าผิดอ่ะมันไม่ต้องกดใช้แล้วนะ เนี่ยมันบ่มีเมนูให้กดใส่แล้ว มันแบบกด
ฮัลโหล
สนุกเขาแหละเขามีความสุขเขาอะ เห็นไหมเนี่ยมันก็เขียนบอกอยู่เนี่ย danger เนี่ย เศร้าเศร้ากูสิบ่มาอีกแล้วกูมีสาวกี่คนกูคือสิบ่พามาอีกแล้วอย่าให้กูเห็นไผว่าแบบพากูไปโดดร่มนะกูสิขาถิ่มแม่มันเลย โหดแม่มันนี่ มารีบ่โดดเหรอมารีบ่เคยโดดไงเดี๋ยวเคยโดดแล้ว
ก็มะลิจะให้เด๋ออุ้มไง
กูไม่ได้อยากอุ้ม
มาเร็ว
กูไม่ได้อยากอุ้มตอนนี้ เดี๋ยวอยากให้มารีอุ้มไง
ไม่ได้มะลิอยากให้เด๋ออุ้ม จะอุ้มไม่อุ้ม
มารี
อะไร
กลับไหม
ไม่เอาเฮ้ยมาถึงนี่แล้วดูดิวิวออกจะดี เอาเร็วอุ้มหน่อย
โอ้ เฮ้ยเอ้ย โอ้ ใจจะขาด
เร็วๆอุ้มหน่อย
แล้วเดี๋ยวจะโดดตรงได้ไงในเมื่อเดี๋ยวมองแต่ท้องฟ้า
เธอครับ เธอคะ
คร
เธอัคะ
บ
อุ้มหน่อยค่ะ
ครับเดี๋ยวอยากให้มาดีอุ้ม
ไม่เอา
แล้วกูจะโดดได้ไงในเมื่อกูมองแต่ท้องฟ้าอย่างเงี้ย
จะอุ้มไม่อุ้มเนี่ย ถ้าเด๋อไม่อุ้มมะลิให้เบอร์1 2 3 4 5 6มาอุ้มนะ
ให้แค่มันมาอุ้มจากตรงนี้ไปได้บ่
<laughs> ไม่เอา
มันต้องใช้อันไหนวะแบกหรืออุ้มวะ เอ๊ะบ่แมนอันนี้ละมั้งลองกด X ทีหนึ่งดิ แล้วลองกดนั่งได้หรือเปล่า
เนี่ยเหรอ
เอ้ยมันต้องกดอะไรวะมันต้องกดอุ้มหรือกดแบกอะ
นั่งเหรอ นั่งยังไงอ่ะ นั่งไงอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ อัน น่าจะอันนี้มั้ง แล้วกด X กด
อย่างนี้เลยเหรอ
X ทีนึงกด X ทีนึงแล้วก็พิมพ์แล้วก็กดนั่งอ่ะ
เนี่ยเหรอ
e sit อีหยังก็ได้
เหรอ เนี่ยเหรอ ทำไมต้องนั่งด้วย
มาดีบ่
ยืนไม่ได้เหรอ
มัน นั่งก็ได้อ่ะยืนก็ได้
โดดเลยค่ะ
มันตายแน่นอนอ่ะทุกคน
ขี่หลังไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวจำว่าได้อะว่ามันขี่หลังได้หรือเปล่าอ่ะ
ไหนลองขี่หลังดิถ้าไม่ได้มันจะเป็นยังไงมันจะแบบหลุดเหรอ
มันก็กางร่มไม่ได้
อ๋อเหรอ
ลอง
แล้วก็ตายคู่เหรอ ลองขี่หลังดู
อ่ะมีคนมีเซลล์สมองบอกว่าได้ เหงื่อเต็มมือกูแล้วเนี่ย โอ้โห
สวีทสุด
มารีโดดหรือเปล่า
ๆไปดิไปลงไป
บอกมารีไม่อยากโดดเหรอ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวอยากโดนอุ้มมาเดี๋ยวอยากโดนอุ้ม
ไม่มะลิอยากโดนอุ้ม จะโดดกี่โมงรอรีเลยไหม
แบบนึง บักไดพิมพ์มาว่าโดดล่มโดดล่มวะ กูละงืด เฮ้ย
ฮัลโหลเธอ ปีนี้ไหม
เธอ
ไม่ใช่ทางนั้นค่ะเธอข้างหลังค่ะ
เธอใจเย็นสิเธอ
อันนี้เธอหลับตาเดี๋ยวเขาบอกทางเธอเอง <chuckles> เร็วเร็ว
เอาจริง
<chuckles> เธอกลัวอะไรเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย
เอ้ยคนไม่กลัวความสูงมันไม่รู้สึกหรอก
<laughs> มันไม่มีอะไรเลยแล้วจะหันหลังเดินอีกนิดนึงคือถึงรถแล้วนะ มันผิดทางแล้วค่ะเธอเธอหันมาอีกทางนึงดิฮัลโหล เออ
บอกทางนำนะ
ตรงไปตรงไป
บ่แม่นหมายถึงทางอ่ะคุณฮู้บ่ต้องโดด
เฮ้ยไม่ได้
โดด โดดไปฝั่งเนี้ยที่มันเป็นไอ้หม่องตัดไม้อ่ะมันอยู่ฝั่งเนี้ยแม่นบ่ไอ้หม่องตกปลาถ้าจำบ่ผิดอ่ะ
ไม่รู้ จำไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แมป
อ่ะโดดไปได้ก็ได้อย่าตกทะเลละกัน
เอาทำไมอ่ะ
เอ้าก็ตกทะเลก็ไหวหนามากกับเมื่อยตัว
งั้นก็ต้องดูทางดิ
เอาละล่ะ
ไม่ใช่ทางนี้ถอยไปข้างหลัง
โอ้
มันจะโดดแล้วนะมา8 รอบแล้วเนี่ย โอ้ยกระตึ๊บแบบนี้นะ กระโดดก็จะโอ้ยกระโดดเลย <chuckles> ตาย
เอ้าลมมันไม่กลางเห็นไหม ลมมันไม่กลาง มารีก็ตายเพราะมารีเอามาลงเดือไม่ได้ มันกระโดดไม่ได้ถ้าขี่หลังอ่ะเออมันต้องกระโดดหรือเปล่า บอกแล้วขี่หลังมันกระโดดไม่ได้มันต้องเบรก
A few moments later.
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับรักษาสุขภาพด้วยครับ
เรียบร้อยเอ๊ะ เรียบร้อยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผม
ออกได้เปล่า ไปเบิกรถ
ไม่เคยมา แล้วไปเบิกรถยังไง
ไปเบิกรถนี่ไงรถอยู่ฝั่งนี้
ไหน
มีสเก็ตอะเปล่า
มีค่ะ
อุ้มหน่อย
คนไข้จะติดกลับโรงพยาบาลในเมืองไหมครับ
ว่าเป็นยังครับเดี๋ยวเบิกรถมองนี่เอาก็ได้เอ้ย
โอเคครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะไม่ปลอดภัยตั้งแต่มาด้วยกันแล้วค่ะ
มาลี เออ เฮ้ยอันนี้รถไผวะได้ล็อกหรือเปล่าวะเขาจะได้บ่ต้องเปิดอันนี้รถ อ้าวสบาย
เดี๋ยวนะ ไม่ ไม่น่าใช่รถเราหรือเปล่าคะ
เขาทิมไว้แล้ว
ทิ้งไว้แล้วจะไปใช้รถเขาเหรอ
ก็เดี๋ยวเขาก็ต้องเอารถไปถิ่มอยู่แล้ว
อ๋อเราจะขึ้นไปเอารถเราใช่ไหม
ฮะฮะบ่ต้องเอาบ่ได้เหรอ
ไม่ได้ก็ขึ้นไปเอารถเราดิ
บ่โดดแล้วแม่นเนาะบ่เชม
เอ้ยดูก่อนน่ะแต่ว่าต้องขึ้นไปเอารถเราก่อน
สักพักเดี๋ยวก็มีคนประกาศใครเอารถ GTB สีดำไป
สนุกดีนะคะตอนที่แบบ
อุ้ยทำไมมันเงยได้แค่นี้วะ
ถลายลงมาตายแล้วแบบสไลเดอร์ลงมา
สนุก
<chuckles>
อ้าวจุดโดดอยู่ข้างบนปะ
<chuckles> อันนี้คือหลงทางเหรอ
หาทางไปอยู
หรือยังไง่
ใจเย็นนะใจจะขาดแล้วเนาะ
อ๋อ <laughs> อะไรมันยากเหรอ ยังไงจะถึงแล้ว เราขับรถแล้วเหินลงไปดีไหมคะ
บ่ได้
ทำไมอ่ะ จอดไว้นี่เหรอ
เอ้าก็รถเขา เอามามารีทำไมเดินไปฝั่งนั้น
เอาไม่โดดเหรอ
อ๋อ แต่มันอยากโดดเหรอ
ไปโดดดีปะ
ตรงเคนเนี่ยเหรอ มาลิลองไปโดดตรงลองไปโดดตรงนี้เบิ้งลองไปโดดตรงนี้เบิ้ง
ตรงไหน
ไปแล้วกูวิ่งก่อนแล้ว
แหมที่วิ่งกลับมาวิ่งไวเชียวนะ
อีหยัง
<chuckles> ที่วิ่งลงที่เดินลงกว่าจะเดินลงได้ กระต๊อดกระแตดไป
หูมันได้เหรอทุกคน มันได้เหรอ โอ้โหหนักกว่าไอ้เมื่อกี้อีก มันหนักกว่าอันมหาอีกนะ
ไม่ไปหรอ
มันหนักกว่าอันมหาอีกนะทุกคน
ไปไหม มาเร็ว
คุณมัน
มันเป็นไร
หนักกว่าอันเมื่อกี้ก็
หนักกว่ายังไงก็เบาๆมันก็เป็นโครงเหล็ก
มัน
มาเร็ว
โอ้ชีวิตกูเนาะ จีบสาวมันคือลำบากใช่ปะ ปวดแม่มันนี่ เดินตรงๆเสียเวน
<laughs> เห็นไหม ได้นี่ไม่ได้น่ากลัว
จ้า
มาอุ้ม ต้องขี่หลังปะ
เราคิดว่ามันขี่หลังบ่ได้ขี่หลังมันกดกระโดดบ่ได้กด X เทื่อนึง
อ๋อ ลองกระโดดยังลองกระโดดดิ กระโดดไปข้างหน้าดิ <laughs> เดี๋ยวทำไมเราเดินกลับล่ะ
ยังไงกระโดดได้
เออนี่ไงกระโดดได้
พอยัง
ฮะ
มันคือมันยางตรงๆวะ มันคลิกซ้ายทีเดียวไหม
วันหลังไหมปะเดี๋ยวเราตุย
มันคลิกซ้ายทีเดียวใช่ไหม
ประเทศจะรีแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยมากลับเถอะ
มันคลิกซ้ายทีเดียวใช่ไหมกูจะโดดเละ ไม่สนหาอะไรทั้งนั้น มันคลิกซ้ายทีเดียวใช่ไหม
ฮัลโหล เฮ้ย <laughs> โคตรเฟี้ยว ดูอยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล ดูดิลืมตาเราจะตกทะเลแล้วค่ะคุณเด๋อ
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
<laughs> ดูอยู่จริงปะเนี่ยทำไมใกล้ทะเลขนาดนั้น
เบิ่งอยู่ก็เลี้ยวใดก็บอกมี ก็เลี้ยวใดก็บอกมี
ก็ดูดิเนี่ยจะตกทะเลแล้ว
ก็เบิ่งอยู่ก็
ทะเล
เห็นแต่ท้องฟ้าก็บอกมี
ทะเล เฮ้ยแล้วกลับยังไง
ขวาขวาขวา ขวาขวา ขวาอีกขวาอีก ขวาอีก ขวาอีก ขวาอีกขวาอีก ขวาแล้วก็กลับขึ้นไปบนภูเขาเลย
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันล้านไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ